คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมกับพี่บ๊อบลงพื้นที่ไปที่พัทยาค่ะที่ต้องพาไปที่นี่เพราะว่าแม่ทัพนำทีมลุยเองเลยนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะคุณชาดาไทยเศรษฐ์บุกผับดังกลางเมืองพัทยาแล้วพบว่ามีนักท่องเที่ยวที่ฉี่สีม่วงถึง200คนค่ะ ภาพเหตุการณ์ที่คุณชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยมีเจ้าหน้าที่กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยกว่า150 คนบุกผับชื่อดังภายในซอยกอไผ่พัทยาที่เมืองพัทยาตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะผับนี้เขารู้กันถ้าใครอยู่ในวงการเขารู้กันว่าเป็นผับสายตื๊ดค่ะที่บอกว่าเป็นสายตื๊ดเพราะว่ามีทุกอย่างครบวงจรจำหน่ายจ่ายแจกเสพดมอมเคี้ยวครบไหมพี่บ๊อบจำหน่ายจ่ายแจกเสกดมอมเคี้ยวเป็นสถานบันเทิงที่ผิดกฎหมายค่ะและมีนักท่องเที่ยววัยรุ่นจำนวนมากเข้ามามั่วสุมเสพยาเสพติดและจำหน่ายยาเสพติดหลังจากนั้นก็ก่อเหตุทะเลาะวิวาทกันรวมไปถึงการเปิดให้บริการที่เกินเวลาค่ะ
อืม อื ม อืม เอ้าถ้าบอกแบบนั้นแสดงว่าตำรวจในพื้นที่มองไม่เห็นเลยเหรอผับนี้
นั่นน่ะสิผับใหญ่ด้วยค่ะ
เปิดเกินเวลาและมีครบทุกอย่างที่เป็นสิ่งผิดกฎหมายสภ.บางละมุงชลบุรีทำอะไรกันอยู่ เจ้าหน้าที่พอไปถึงก็ไปพบนักท่องเที่ยวกว่า300คนนะครับเลย
ค่ะ
จับแยกเลยชายแยกชายหญิงแยกหญิงแล้วก็ไปตรวจปัสสาวะกันทุกคนไปหาสารเสพติดปรากฏว่าโอ้โหเรื่องมันแดงออกมาเพราะว่าผลตรวจฉี่เป็นสีม่วงเนี่ย219คนจาก300อ่ะ
โอ้โห
นี่มันเกินครึ่งนะครับคุณผู้ชมครับแล้วไปตรวจเจอยาเสพติดแบบซองใสแบบที่เป็นซิปที่นักท่องเที่ยวเขาทิ้งไว้เกลื่อนพื้นเกลื่อนถังขยะในผับเหล่านั้นเลยครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังมีอาวุธปืนขนาด 11 มม.มีเครื่องกระสุนขนาด9พร้อมกับเครื่องกระสุน 9 นัดแล้วก็มีอาวุธปืนขนาด 9 มม.และเครื่องกระสุนอีก 10 นัดด้วยฮะ
ค่ะ
เทิงทุกที่ก็ต้องรับผิดชอบนะครับในเรื่องของคุณต้องขออนุญาตก่อนนะครับแล้วก็ การขออนุญาตแล้วก็ต้องช่วยทางเจ้าหน้าที่ควบคุมไม่ให้มีการพกพาอาวุธเข้ามาแล้วก็ไม่ให้มียาเสพติดนะครับผมไม่ใช่ติดป้ายประกาศไว้อย่างนี้เฉยๆนะครับคือ ต้องให้ความร่วมมือด้วยนะครับต้องให้ความร่วมมือด้วยแต่ถ้าคุณ มีใบอนุญาตคุณก็จะถูก อาชีพคุณก็จะถูกปัญหาไปเลยทันทีเราก็จะไม่ให้ใบอนุญาตกับบุคคลคนนั้นอยู่แล้วนะครับผมแต่สถานที่เนี่ย5 ปี
หลังจากควบคุมสถานการณ์ได้นะคะก็มีการคุมตัวผู้ที่ครอบครองอาวุธปืนผู้ที่มีปัสสาวะสีม่วงพร้อมกับของกลางเป็นอาวุธปืนและยาเสพติดส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยาและแจ้งข้อหาเปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เกินเวลาและมีการปล่อยปละละเลยให้มีการใช้สารเสพติดภายในบริเวณสถานประกอบการเพื่อดำเนินคดีตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไปค่ะ